เขมรเล่นของใส่ unesco ทำทั่วโลกสุดขำ นำพระไปสวดมนต์ทวงคืนสงกรานต์ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา
Is inscripted in our uh, like.
បមាសញ្ញកតាំងសមង្គលំសពភាតាំងសហតិតាំង។
สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์นะครับ วันนี้มีเรื่องราวสุดฮาที่กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลกันอีกแล้วนะครับ เรื่องนี้เกี่ยวกับเพื่อนบ้านของเราอย่างเขมรนะครับ ที่ขอทวงคืนสงกรานต์คืนจากประเทศไทย ใช่แล้วครับ ท่านฟังไม่ผิด คราวนี้เขมรเล่นใหญ่ถึงขั้นส่งกลุ่มพระภิกษุไปยื่นเรื่องต่อ unesco เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา มีกลุ่มพระภิกษุจากกัมพูชา เดินทางไปยังสำนักงานของ unesco พร้อมทั้งประท้วงและยื่นคำขอร้องให้ unesco ยอมรับว่าสงกรานต์เป็นมรดกวัฒนธรรมของกัมพูชา พระสงฆ์กลุ่มนี้นะครับ อ้างว่าสงกรานต์นั้นมีต้นกำเนิดมาจากประเทศกัมพูชา มาตั้งแต่ปีคศเก้าร้อยสิบนะครับ โดยถูกจารึกไว้บนกำแพงหินโบราณตามวัดวาอารามต่างๆในประเทศของพวกเขา พระสงฆ์ยังบอกด้วยนะครับว่า คนไทยเข้าใจผิด คิดว่าสงกรานต์เป็นของคนไทยมาโดยตลอด จึงอยากให้ทาง unesco นะครับ ประกาศอย่างเป็นทางการว่า ประเพณีนี้เป็นของกัมพูชาจริงๆ เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับพวกเขา แต่ปรากฏว่าทาง unesco นะครับกลับปัดตกคำขอร้องนี้ทิ้งไป โดยไม่มีเยื่อใยเลยนะครับ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตทั้งไทยและต่างชาติขำกันไม่หยุด บางคนถึงก็บอกว่า กำแพงโบราณเขมรเนี่ยนะเพิ่งไปสลักมาเมื่อวานหรือเปล่า เอาจริงๆนะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ย ประเทศกัมพูชามีประเพณีที่เรียกว่าโจรชนำทำเมย ซึ่งจะคล้ายๆกับสงกรานต์ของไทยนะครับ แต่ไม่เคยเรียกสงกรานต์มาก่อนเลยนะครับ ประเพณีโจรชนำทำเมยนี้เป็นการทำบุญเข้าวัด รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ แต่ไม่มีการสาดน้ำสนุกสนานเหมือนกับสงกรานต์ของไทยเรานะครับ ความพีคมันอยู่ตรงนี้แหละครับ กัมพูชาเริ่มใช้คำว่าสงกรานต์อย่างเป็นทางการเมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะครับ ช่วงปี สองพันยี่สิบสอง หรือปี สองพันยี่สิบสาม นี่แหละครับ ก่อนหน้านั้นพวกเขาก็ใช้ชื่อเดิมมาโดยตลอดนะครับ แล้วอยู่ๆก็มาทวงสงกรานต์คืนจากไทย และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เทศกาลสงกรานต์แบบไทยๆเรากลับได้รับความนิยมในกัมพูชามากขึ้น โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีชายแดนติดกับไทยนะครับ วัยรุ่นเขมรพากันเปิดเพลงไทย ร้องเพลงไทย สาดน้ำกันสนุกสนาน เหมือนกับสงกรานต์ของบ้านเราเลยนะครับ จนกระทั่งผู้เฒ่าผู้แก่ในกัมพูชาออกมาบ่นว่า เด็กรุ่นนี้ลืมประเพณีของตัวเองไปหมดแล้ว แต่จะทำยังไงได้ล่ะครับ เมื่อเพลงไทยมันโดนใจวัยรุ่นเขมรมากกว่าซะอย่างนั้น หลายคนก็ตั้งคำถามนะครับ ว่าการทวงคืนสงกรานต์จากไทยของกัมพูชานี้ มันมีเป้าหมายอะไรกันแน่ เพราะถ้าตามประวัติศาสตร์และข้อเท็จจริงแล้ว สงกรานต์ที่เราเฉลิมฉลองกันอยู่ทุกวันนี้ มันเป็นประเพณีไทยที่โด่งดังไปทั่วโลก มีทั้งการสาดน้ำ การแต่งกายชุดไทย และการละเล่นพื้นบ้าน ขบวนแห่และการก่อเจดีย์ทราย ที่เต็มไปด้วยสีสันและความสนุกสนาน ซึ่งแตกต่างจากโจรชนำทเมยของกัมพูชาอย่างสิ้นเชิง การทวงคืนสงกรานต์แบบนี้ จึงกลายเป็นที่ขบขันของชาวเน็ตนะครับ โดยเฉพาะคอมเมนต์แซ่บๆจากชาวไทย เช่น กำแพงโบราณที่ว่าเก่ามาตั้งแต่ปี เก้าร้อยสิบ เนี่ย เพิ่งจะมารู้จักคำว่าสงกรานต์ตอนหนีเข้ามาทำงานที่ไทยนี่เหรอ แต่เอาจริงๆนะครับ เห็นเขมรเอาใจใส่กับการทวงคืนวัฒนธรรมแบบนี้ ก็แอบสงสารไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าอยากได้จริงๆ ก็น่าจะมาเจรจากันดีๆ ไม่ต้องส่งพระไปสวดมนต์ใส่ unesco แบบนั้นก็ได้ โดนปัดตก ก็เสียทั้งเวลา เสียทั้งค่าเดินทางอีกต่างหาก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าอยากจะทวงคืนอะไร ก็จะต้องมั่นใจในหลักฐานมากกว่านี้นะครับ ไม่งั้นก็ได้แต่เสียงฮาแทนเสียงตบมือ เอาละครับผม หลังจากนี้เราไปฟังความคิดเห็นกันดีกว่าครับ เราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ ไทยแลนด์โดนเขมรเลียนแบบอีกแล้ว แต่จะใช้ชื่อสงกรานต์เหมือนกับเรา มันจะดูไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะ เพราะชาวโลกเขารู้กันดีอยู่แล้วว่า สงกรานต์ที่แท้จริงต้องมาจากไทยเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาครับ สงกรานต์เขมรก็มา แต่เอาจริงๆนะ ต่อให้เขมรใช้คำว่าสงกรานต์ สุดท้ายประเทศไทยก็ยังดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ทั่วโลกอยู่ดี เพราะทุกคนรู้ว่า original ต้องมาที่ไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ รัฐบาลไทยก็ปล่อยให้เขมรทำตามใจไปหมด ไม่มีมาตรการอะไรตอบโต้เลย ระวังเถอะ สักวันเขาอาจจะทำสำเร็จก็ได้ คอมเมนต์ถัดมาครับ เขาบอกว่า เคยดูคลิปสัมภาษณ์ของชาวมาเลกับสิงคโปร์ พอพูดถึงสงกรานต์ปุ๊บ ทุกคนก็นึกถึงประเทศไทยทันที ไม่มีใครนึกถึงเขมรเลยนะ คอมเมนต์ถัดมาครับ แต่ก่อนเขมรก็เรียกเทศกาลน้ำว่าโจรชนำทเมยไม่ใช่เหรอ พอไทยทำสงกรานต์ดังไปทั่วโลก ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ชื่อตามไทยซะงั้น แถมยังมาอ้างกำแพงวัดอีก อายบ้างไหมเนี่ย คอมเมนต์ถัดมาครับ เห็นว่าคำว่าสงกรานต์นั้นดังทั่วโลก เขมรก็เลยอยากใช้ชื่อเดียวกันบ้าง แต่บอกเลยนะ ต่อให้เลียนแบบยังไง คนเขาก็รู้กันอยู่ดีว่า สงกรานต์มันเป็นของไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า พูดถึงเรื่องเทศกาลน้ำ เขมรก็มีวัฒนธรรมการเล่นน้ำของตัวเอง แต่กลับใช้ชื่อสงกรานต์เหมือนกับไทยไปซะงั้น ทั้งที่เขามีชื่อดั้งเดิมอยู่แล้ว ทำแบบนี้มันก็เหมือนขโมยไอเดียชัดๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ก่อนหน้านี้เขมรไม่เห็นจะสาดน้ำกันเลยด้วยซ้ำ เพราะประเทศเขาแห้งแล้งสุดๆ เพิ่งจะมาเล่นน้ำตามไทยไม่กี่ปีนี้เอง พอเห็นว่ามันดัง เขาก็เลยอยากทำบ้าง คอมเมนต์ต่อมาครับ กำแพงสารพัดนึกอีกแล้ว นึกอะไรไม่ออก ก็บอกกำแพงไปก่อน แล้วบอกว่า ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เขมรก็เริ่มเล่นสงกรานต์เหมือนไทยแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้าเขมรอยากใช้คำว่าสงกรานต์ก็ใช้ไปเถอะ แต่บอกเลยว่าไม่มีทางที่จะลบล้างความเป็นเจ้าต้นตำรับของไทยได้หรอก เพราะถ้าคุณถามชาวต่างชาติ คำว่าสงกรานต์พวกเขาก็จะนึกถึงประเทศไทยเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาครับ จะยังไงก็ตาม เราก็ควรภาคภูมิใจในเทศกาลของเรา และไม่ต้องไปซีเรียสกับการที่ประเทศเพื่อนบ้านจะเอาไปใช้บ้าง เพราะสุดท้ายแล้ว เราก็ยังเป็นที่หนึ่งในสายตาชาวโลก คอมเมนต์ต่อมาครับ แต่ละปีสงกรานต์ในไทยก็ยังเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวไม่ขาดสาย เขมรจะใช้ชื่อนี้ไปอีกกี่ครั้ง ก็ไม่เห็นทำให้คนเลิกมาเที่ยวประเทศไทยได้เลย ต่อไปนะครับ จะเป็นความคิดเห็นของชาวกัมพูชานะครับผม ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคอมเมนต์แรกครับ เขาบอกว่า คนไทยจะว่าอะไรเราก็ได้ แต่เราก็มีวัฒนธรรมสงกรานต์ของเรามานานแล้ว ไม่ได้เพิ่งมาทำตามใครหรอก ถ้าคุณไปศึกษาประวัติศาสตร์จริงๆ คุณจะรู้ว่านี่คือวัฒนธรรมร่วมของภูมิภาคเรา คอมเมนต์ต่อมาครับ ชาวไทยบางคนชอบบอกว่าเราลอกเลียนแบบเขา แต่เราก็ใช้คำเดียวกันเฉยๆ เพราะสงกรานต์มันหมายถึงการเคลื่อนย้ายของดวงอาทิตย์ในภาษาสันสกฤต ไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมาครับ เราเองก็ภูมิใจในเทศกาลของเราเหมือนกัน ไม่ได้อยากจะขโมยอะไรจากไทยเลยสักนิด การเล่นน้ำช่วงปีใหม่ก็มีหลายประเทศ อย่ามองว่าทุกอย่างเป็นของไทยคนเดียวสิ คอมเมนต์ต่อมาครับ กัมพูชาพยายามจะใช้ชื่อสงกรานต์เหมือนกับไทยก็ไม่เห็นจะแปลก เพราะวัฒนธรรมหลายอย่างเราก็มีร่วมกันอยู่แล้ว ใครๆก็รู้ว่าเราเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรขอมมาก่อน วัฒนธรรมก็เลยละม้ายคล้ายกันไป แต่จะบอกว่าสงกรานต์เป็นของไทยอย่างเดียว มันก็เกินไปนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เอาแต่บอกว่าเราเลียนแบบ แต่เราก็มีโจรชะนำทะเมยมานานแล้วนะ ไม่ได้เพิ่งมาเริ่มเล่นน้ำเพราะเห็นไทยดังหรอก ที่จริงแล้วเราฉลองกันมานานแล้ว เพียงแต่ไม่ได้เอิกเกริกเท่ากับที่ไทยทำเท่านั้นเอง ต่อไปนะครับ จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ จะบอกว่าไทยมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว ในการใช้คำว่าสงกรานต์ก็ไม่แฟร์นะ เพราะเทศกาลนี้จัดขึ้นในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นลาว เมียนมา หรือแม้แต่ศรีลังกา ครับผม เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์บอกในช่องคอมเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องดูคอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ